วันนี้ ครับผม วันนี้ก็มารีวิว อัปเดตให้ดูนะว่าตุ๊กไว้ด่างนะครับผม ต้นนี้ เมื่อก่อน6ล้านตอนนี้1 2 3 4 5 6 7 8ตอนนี้10ล้านครับผมมีอยู่10ใบนะครับผม ที่จริงมันมี12ใบนะครับ FC 12ใบที่หมามันก็กัดขาดไป2ใบครับผมเหลือ10ใบตัวนี้ก็10ล้านนะครับ ครับ10ล้านตอนนี้นะ ใคร10ล้านใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับผมนี่แหละทาง ช่องสายชน Channel เนี่ยแหละครับผม นะ แต่ดูนะครับผมหน้าเขาเรียกว่าพืช หน้าหนาวเนาะ เมืองหนาวเมืองหนาวนะมาอยู่ในเมืองไทยดิ ดูใบดิ ใบเสียหมดเลย เนี่ยเห็นไหม นี่ไง แต่มันก็โตขึ้นไวนะ เดี๋ยวรอหน่อนะครับผมรอหน่อนะหน่อนะ รอหน่อ ต้นแม่มันขาย10ล้านถ้าหน่อมันขายหน่อละ 2,000 นะครับผมเตรียมจองไว้เลย แต่ผมบอกตรงนะ ยากมากเลยในการที่เลี้ยงเนี่ยนะผมบอกตรงนะมัน อากาศเมืองไทยไม่ได้นะคือมันอยู่เมืองไทยไม่ได้อะ ดูใบไหม้หมดเลยใบไหม้จนแบบไหม้แบบดูดิไหม้มากเลย โอ้โห สวยนะสวยมันสวยงามแต่ว่าใบไหม้หมดเลย ครับผมเนี่ย แต่ มันก็เริ่มโตขึ้นนะโตขึ้นมากมายเลยแต่ลงดินมา แต่ผมดูว่า เลี้ยงเมืองไทยเราไม่ได้หรอกของพวกนี้ มันจะสวยงามก็ไม่สวยเพราะว่ามัน ร้อนอ่ะพอโดนอากาศร้อนหน่อยเรียบร้อยเลย ไม่มีเหลือครับผม นี่ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับผมว่าไปถึงไหนแล้วกล้วยด่าง อันนี้มีอยู่จริงนะครับผมไม่ใช่ของตลกนะไม่ใช่ของเล่นนะว่า พวกคุณที่หมายความว่ามีดงมีด่างอะไรเนี่ย เอาคลิปคนอื่นเขามาลงไม่ใช่นะนี่ผมนะสายชน Channel นี่ช่องสายชน Channel นี่ของจริงครับผม ไม่ใช่ของปลอมนะ นี่ ครับผม นี่ของจริง อยู่นี่ อยู่จังหวัดราชบุรีครับผม โอเคนะครับมันสวยงามแต่ว่าโอ้โหใบ ไหม้ดูดิไหม้แบบตายกันเยอะเลย ไหมเจออากาศร้อนไม่ได้เลย เนี่ย แย่เลย นะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้ามีโอกาสถ้ามันมีหน่อเมื่อไหร่นะจะ อัปเดตให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับผม ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมขอให้มีความสุขสมหวังทุกประการนะครับผม ปูนปูนสวัสดีครับผม